สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมสวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมสวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับธนบัตรสะสมเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูธนบัตรสะสมกันบ้างนะคะ ก็เป็นธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาทนะคะอันนี้ฉบับนี้พี่จอยได้มาโดยบังเอิญนะคะก็จะเป็น 9K 9 หน้า 9 หลังนะคะ 9K 2847899 คือพี่จอยก็ชอบตัวเลข 9 หน้า9หลังอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆจะพบเจอก็เลยเก็บไว้นะคะแต่ที่ ความจูงใจที่ให้พี่จอยได้เก็บก็คือ เรามาดูด้านหลังนะคะ ก็คือพี่จอยพบเจอแบบนี้นะคะพบเจอแบบนี้ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคะเพียงแต่ว่ามีใครบางคนเอาหมึกมาปั๊มมาเขียนไว้แบบนี้นะคะ ก็จริงอยู่นะคะแต่พี่จอยชอบมากๆที่มีอะไรที่ทำให้เราได้ดูนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรแปลกมากมายเพียงแต่ว่าพี่จอยชอบก็คือเก็บนะคะเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือมีก้าวหน้าก้าวหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตราประทับนะคะตราประทับ อ่านแล้วนะคะก็จะเป็นเจ้าคณะ อำเภอวังชิ้นนะคะ น่าจะเป็นตราประทับของวัด ของเจ้า คณะ อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ประมาณนี้นะคะ พอดี ธนบัตรนี้พี่จอยได้มาจาก ที่ลำปางนะคะลำปางก็คือ พี่จอยถูกหวยงวดที่ผ่านมาก็เลยเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลนะคะก็ได้ธนบัตรแบบนี้มานะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนคำว่าอธิการเหมือนสิริอนุโลหรืออนุโสพี่จอยไม่ทราบได้นะคะน่าจะเป็นอนุโลนะคะ ก็จะเป็น อธิการเหมือน นะคะ น่าจะเป็นอธิการเหมือนสิริ อนุ โล นะคะหรือว่าอนุโสไม่ทราบได้เหมือนกันนะคะ ก็พี่จอยก็ชอบก็คือ ก็ได้เก็บไว้นะคะเพราะว่าเป็นธนบัตรของพ่อหลวงร.9ของเรานะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นั่นเองนะคะ พี่จอยก็ชอบ หมวดเลขด้วยนะคะถึงแม้จะเป็นหมวด K ก็จะเป็นก้าวหน้าก้าวหลังนะคะหลังตัวหลังก็จะเป็น789นะคะหรือว่า7899นะคะ ก็ชอบแบบนี้ก็เลย เก็บไว้นะคะก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะการเก็บก็คือการออม ก็จะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะที่เราพบเจอแบบนี้พี่จอยก็ พบเจอ หลายแบบมากสำหรับธนบัตร ที่จะมีผ้ายันบ้างอะไรบ้างนะคะก็จะมีตราประทับอะไรที่แปลกๆนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ แปลกหรือว่า ขลังอะไรนะคะเพียงแต่ว่าพี่จอยชอบถ้ามีตราประทับแบบนี้นะคะก็ จะถือว่า เป็นธนบัตรที่สะสมได้เหมือนกัน สำหรับความชอบของเรานะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะ เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเราชอบสะสมอะไรก็ได้นะคะที่เรา สะสมนะคะธนบัตรแบบนี้อยู่ในมือใครบ้างหรือเปล่านะคะถ้าใครมีก็ช่วยบอกกล่าวเล่าความให้กับพี่จอยได้นะคะเพื่อนๆจะเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ